นิทานเรื่องนกยูงกับความงามที่แท้จริง การครั้งหนึ่งนานมาแล้วใจกลางป่าที่เขียวชอุ่มมีนกยูงตัวหนึ่งชื่อว่า เพชร เพชรเป็นนกยูงที่มีขนหางองดงามที่สุดในป่าขนของมันมีสีสันระยิบระยับและลวดลายที่สวยงามจนสัตว์อื่นๆต่างพากันชื่นชม เพชรภูมิใจในความงามของตัวเองมากและมักจะพูดถึงความงดงามของตนให้สัตว์อื่นๆฟังเสมอวันหนึ่งเพชรพบกับนกกระจอกตัวเล็กๆชื่อ ฟ้า ที่กำลังเก็บเมล็ดข้าวจากพื้นดิน เจ้าดูน่าสงสารจังนะฟ้าไม่มีขนที่สวยเหมือนข้าเลย เพชรพูดด้วยความหยิ่งทะนง ฟ้าหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า ข้าอาจไม่มีขนงดงามเหมือนเจ้า แต่ข้าก็มีความสุขในแบบของข้า วันต่อมาฝนตกหนักมากน้ำเริ่มเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นป่าเพชรพยายามจะบินหนีแต่ด้วยขนหางที่หนักและยาวเกินไปทำให้มันไม่สามารถบินสูงได้ในขณะเดียวกันฟ้าที่ตัวเบาและแข็งแรงบินขึ้นไปบนกิ่งไม้สูงได้อย่างง่ายดาย ฟ้าสังเกตเห็นเพชรกำลังลำบากจึงรีบลงมาช่วยเกาะหลังข้าไว้แล้วข้าจะพาเจ้าไปยังที่ปลอดภัยฟ้ากล่าวด้วยน้ำใจ เพชรรู้สึกละอายใจในความหยิ่งทะนงของตนเองหลังจากที่ฟ้าช่วยเพชรไปยังที่ปลอดภัยเพชรกล่าวขอบคุณด้วยความจริงใจและเรียนรู้ว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่อยู่ที่จิตใจที่ดีงามและการช่วยเหลือกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินคุณค่าของผู้อื่นเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอกความงามที่แท้จริงอยู่ที่ความเมตตาและน้ำใจที่เรามอบให้แก่กัน